One two three A T L S สวัสดีครับพวกเรา
เอ ที แอลเอส ATLAS
สวัสดีครับ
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 สวัสดีทุกคนครับ
เจ็ดคนเนาะเดี๋ยวเราพูดถึงงานวันนี้นิดนึงนักสำรวจได้มากับ VietJet แล้วก็ โรงหนัง
ครับ
ก็เหมือนเป็นหนึ่งในแผนที่ใหม่ของพวกเรา ATLAS นะครับคือได้ได้มาโชว์ในโรงหนัง
อ่า อ่า
ใช
เอ่
แล้วตรงตรีม
อเรียกได้ว่าตรงธีมนักสำรวจ
ตรงตรีมอะ ตรงธีมธีม
ใช่ก็ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับที่ทาง VietJet เอ่อเอ็นดูพวกเรานะครับผม แล้วก็จะบอกว่าโรงข้างในเราไปสัมผัสมาแล้ว
ใช่
ก็จะบอกว่านุ่มและสบาย
สบายมากครับผม
ใช่
บริการดีมากนะครับผม
ของกินอร่อย
ใช่ครับ
มีปรับเบาะเท้าวางเท้าเอน
ใช่
เอน
หลังได้หมดเลยครับผม
เอนได้ไกลมาก
ใช่
ใช่เอนแบบ
เออ
เอ็นแบบเอ็นนอนอ่ะ
เอนนอนได้เลยครับผม
เออ
อันนี้เราได้เข้าไปสำรวจเรียบร้อยแล้ว ชอบโซนไหนเป็นพิเศษโซนไหนเป็นพิเศษบ้าง
อ่า
ชอบอะไรนะ
เริ่มจากผมก่อน ก็ต้องเป็นโซนที่นั่งดูหนังอยู่แล้วครับ เพราะเราเนี่ยชอบดูหนังมากๆอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีโซนที่ดูประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอ่ากลาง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 ๆหน่อยถัดถัดไปซ้ายนิดๆเถิบมาหลังหน่อยๆ
อ่า
ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาไหนเอาไหน
ผมชอบโซฟา
เอาชอบโซฟา
ไม่รู้ดิผมนั่งแล้วมันนิ่มอะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ นั่งดูหนังได้สบายอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบโซฟา
ของผมเป็นเป็นองค์ประกอบนอกแล้วกันเพราะคนพูดข้างในแล้วผมชอบห้องน้ำ
เฮ้ยเออห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำอ่ะ ผมเข้าไปผมรู้สึกว่าโอ้โห ดีกว่าห้องน้ำด้วยอีกคือห้องน้ำดีมากคือมีผ้ามีมีทุกอย่างแบบครบครันดีมากก็คือบริการระดับแบบโอ้โหสุดๆครับผม
เกี่ยวกับห้องน้ำจะชอบอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ผมผมผมชอบเราครับ
อืม
ใช่แค่รู้สึกว่าแบบเหมือนมีอะไรบริการให้เราเยอะดี
ใช
มีของกินให้เยอะดี
่
แล้วก็ระหว่างที่รอแบบรอหนังรอหนังฉายแล้วรอหนังเริ่มเราสามารถไปแบบนั่งนั้นได้
ใช่ สมมติแบบมาดูหนังกับเพื่อนแล้วแบบเพื่อนมาสายอะไรอย่างงี้ก็รอเพื่อนได้
เออ ใช่ เผื่อเวลารอภูมิอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าผมไม่เคยสายนะ
เอารอเล่นรอเล่นรอเล่นเอาของภูมิเหรอฮะ
โอ้โห
ผมชอบความเป็นส่วนตัวครับคือคือเอาจริงๆคืออ่ะโรงหนังเรารู้อยู่แล้วมีหลายที่นั่ง
อ่า
แต่พอเข้าไปมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเรานั่งดูอยู่บ้านเลยอะเหมือนเราแบบไม่มีใครมารบกวนเราแล้วก็คือแบบทุกอย่างเขาจัดดีมากๆเลยครับผมเลยชอบส่วนนี้
เออ
อืมผมชอบ accommodation ของเขาครับผม
อะไรนะ
อืม
accommodation
Accommodation
คือเนี่ยมีทั้งหมอนมีทั้งผ้าห่มมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มให้กินระหว่างดูหนังอ่ะ
อ่า ครับผม
ทุกอย่างมันพร้อมหมดเลยแล้วผมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดีไปหมดมันดูหนังอย่างมีความสุขอย่างมี
อรรถรส
เออใช่ก็
อ่า
เออ
เลยรู้สึกว่า happy มากๆครับผม
ครับอ่ามิออนครับ
ครับผมตอบครบกันหมดแล้วผมบอกว่าชอบ feeling แล้วกันใช่เดินเข้าไปก็ชอบแล้วก็
อ่า
เออ
บรรยากาศก็ดีแล้วก็เบาะก็ดีแล้วก็ facility ทุกอย่างก็ดีหมดเลยครับผมก็แนะนำให้มาที่นี่มากๆเลยครับ
ครับ
อย่างนี้เราเข้าโรงหนังกันบ่อยไหมไหมคะ
บ่อย
แต่ก่อนแต่ก่อนอ่ะบ่อยนะ เพราะว่าเรามีเวลามากกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาละ
ใช่
แต่พี่ภูมิพี่ภูมิช่วงนี้ก็ยังไปอยู่
อุ้ย
ใช่ไปอยู่
เดี๋ยวนี้ใครว่างช่วงไหนก็ก็แยกกันเข้า
ใช่ แต่ว่าภาพมีโรงนี้แล้วว่าเราต้องมาด้วยกันแล้วปะ
ไม่คือผมอ่ะชวนพี่ภูมิไปตลอด
เออ
แต่พี่ภูมิมาบอกว่าเอ้ยไม่ว่างไม่ว่าง
เอาละเล่นบทนี้อีกแล้วเล่นบทนี้อีกแล้ว
เล่นบทน่าสงสารอีกแล้ว
ไม่เคยน่าสงสารผมชวนพี่จริงๆแต่พี่ไม่ยอมมากับผมแล้วผมมาเจอพี่ไปดูหนังคนเดียวแล้วบอกว่าผมก็ถามเอ้าทำไมพี่ภูมิไม่ชวนผม
อ่ะถ้าแท้ชวนพี่มาดูหนังที่นี่พี่จะมาเลยโอเคไหมสัญญา
สัญญาจริงนะ
สัญญาค่ะ
ผมจะบอกว่าปกปกติเวลาเรามาดูหนังด้วยกันนะเราสมมติว่าเราต้องเติมป๊อปคอร์นใช่ไหมครับเราต้องแบบเกี่ยงกันว่าเฮ้ยใครจะลุกก่อน
เออ
แต่อันเนี้ยเราสามารถกดปุ่มได้เลย
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แบบบริการถึงที่
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากคนแฟนๆใช้บริการ
ครับผมก็ฝากเอ่อเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเอ่อที่นี่นะครับผม VietJet เอ่อ วี ไอ พี Cinema นะครับผมก็คือมีทุกอย่างมีครบทั้ง lounge มีห้องน้ำดีๆแล้วก็โรงหนังก็คือครบทุกอย่างทั้งอาหารการกินหมอนผ้าห่มทุกอย่างครบมากๆครับผมยังไงก็ฝากกันมาเยอะๆนะครับผมจะต่อให้จะได้มุมไหนของโรงอ่ะก็คือดูชัดดูแบบสวยงาม
ใช่ ใช่ใช่
อารมณ์ feeling ทุกอย่างคือดีมากๆเลยครับผมฝากด้วยนะครับผม VietJet วี ไอ พี Cinema นะครับ
ครับผมเย่
เรื่องของ ATLAS กันบ้าง
อ่ะ
ช่วงนี้ ATLAS ทำอะไรคะ
ซุ่มซุ่มซ้อมครับ
ซ้อมงาน
ซ้อมอะไรอ่ะ
ตีหรือเปล่า
ไม่คือคือจะบอกว่าเดือนเนี้ยจะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็เดือนหน้าก็มีงานทุกวันเลย
เออ
ถูกป่ะเราก็ต้องซุ่มซ้อมกันแบบหนักหน่วงครับ เพราะว่างานมันเยอะมาก
เออ
แต่แต่มีได้อีก
แต่มีได้อีก
แต่มีได้อีกลองถามกันมาดู
มันก็ไม่ขนาดนั้นยังเข้ามาได้
มากก็เข้ามาได้อยู่
มันก็ต้องซ้อมไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ถ้ามีงานเข้ามาเดี๋ยววันซ้อมก็จะโยกไป
อ่าใช่
อันนี้งานใกล้ๆจะถึงนี้อ่ะโรตี้เนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วทั้งลุ้นรางวัลด้วยแล้วอาจจะต้องมีโชว์ด้วยหรือเปล่า
เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย
เลยนะ
เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วครับผม
อุ๊ย spoil ได้ไหมไหนลอง spoil ลอง spoil แบบคนละสามคำก็ได้อะ
โอเค
สำหรับโตตี้เราเจออะไรของ ATLAS
สุดยอดครับ
เออ
เจ๋งเป้งครับ
รอดูจ้า
เออ
แบบใหม่นะ
เออ
เออ ใหม่ทุกอย่าง
ดันเกิน
เออ
น่ากลัวมาก
ดุดันมาก
เออ
ซ้ำยัง
สาม
แต่ผมว่าผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มางานโตตี้กันเพราะว่ามีหลาย ๆ ศิลปินที่ได้ขึ้นโชว์นะครับผมแล้วก็มีหลายศิลปินที่ได้ลุ้นรางวัลในครั้งนี้นะครับผมก็มาร่วมมาให้กำลังใจไปกับพวกเราได้นะครับผม
ไม่ว่างก็ดูผ่านไลฟ์ก็ได้
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ได้กัน
มีหลาย ๆ ศิลปินศิลปินใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ได้ดูหรือเปล่าน้องๆที่เพิ่งเดบิวต์
โอ้
ดู
มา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 
ไม่พลาดอยู่แล้ว
น้องน้องเจน้องรักผมเองพูด
น้องรักเลยเหรอ
น้องรักเลยแต่งอนผมไม่หยุดเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ต้องใจพูดถึง
ผมว่าอีกนิดนึงผมจะเป็น
ครับ
ความรู้สึกที่เราได้เห็นแบบแบบน้องเอาเพลงเราไปแบบไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไง ตอนที่แบบเฮ้ยเราเข้าไปโซเชียลแล้วเราเห็น
เป็นไงบ้าง
อ๋อผมรู้สึกว่า โอ้โหแบบทำถึงมากเลยครับผมเพราะว่าเหมือนเขาแกะมาเป๊ะเลยอ่ะ ใช่แล้วแบบเออบางอย่างที่แบบเหมือนคือเขาพูดง่ายๆ คือเก็บ detail เป๊ะแล้วก็รู้สึกว่าเออเราภูมิใจที่ผลงานของเราได้มีคนอื่นมา represent ก็เลยรู้สึกว่าน้องน้องน้องเก่งมากเลยครับผม
แล้วจริงไม่ไม่ใช่แค่วงเราเนาะเต้นของหลายวงเลยแล้วเราเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความตั้งใจของน้องเขาคือเราดูแค่ตัวผลงานออกมา เรามองเห็นเลยว่ากว่ากว่าจะมาถึงวันเนี้ยน้องเขาซ้อมหนักขนาดไหนเนี่ยครับผมใช่
ใช่ เป็นก็อยาก congrats กับวงน้อง DICE นะครับผมทุกคนเก่งมากๆ ก็หวังว่า อยากบอกว่า T-Pop มันก็พอเห็นอย่างนี้พอเห็นวง DICE เนี่ยเขาเอาเพลงเดบิวต์ของแต่ละวงมาเล่นด้วยกันมันก็ดูอบอุ่นมากๆ T-Pop ดูสนุกขึ้นมาทันทีก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะครับผม
ฝากแฟนๆ DICE ครับเป็นตัว ATLAS
ครับ
เราก็มีแบบใหม่ใหม่แล้วมันก็มีแบบที่หมดสัญญาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเรามีความคิดยังไงการที่ว่าเราอ่ะจะได้อยู่ตรงเนี้ยไปนานๆเราจะต้องมีแบบการเขาเรียกอะไรนะเอ่อจัดการตัวเองยังไงยังไงให้เราได้อยู่ไปให้นานที่สุดอะไรอย่างนี้
ง่ายนิดเดียวเลยครับ ถ้าถ้าพวกเรายังมีความสุขอยู่ก็ทำต่อไปเลยครับผมว่านั่นคือจุดที่สำคัญที่สุด เรามีความสุขอ่าแฟนๆมีความสุขก็โอเคแล้ว
ใช่แล้วก็แล้วก็ส่วนตัวก็แอบแอบเสียดายสำหรับแทนแทนบางคนที่ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าไงคืออาจจะไม่ได้ทำต่อหรือหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าพวกเราเองก็มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยครับก็คือรู้สึกว่าเสียดายคือก็อยากให้อยู่ด้วยกันให้T-Pop เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าเขาจะเดินทางเส้นทางไหนก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามดูทุกคนนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกคนก็ยังมีความฝันยังมีความตั้งใจอยู่
นี้เดี๋ยวงานเยอะก็ต้องฝากเยอะนิดนึงอันนี้เราฝากแฟนๆแล้วฝากงานเองด้วยว่าเราต้องติดตามช่องทางไหนและอนาคตเมื่อไหร่นะคะ
ก็อยากฝากก่อนก็คือที่จะถึงเนาะเรามีงานอีเวนต์เยอะมากครับก็เข้าเข้าไปดูได้ที่ ATLAS Official นะครับผมจะมีงานอีเวนต์ทั้งเดือนเลย แล้วก็ล่าสุดก็คือเดี๋ยวใกล้แล้วคือเป็นงาน TOTY นะครับก็มาลุ้นไปพร้อมกับพวกเราได้นะครับแล้วก็สงกรานต์เรามีงานทั้งสงกรานต์เลย สามารถไปเที่ยวม่วนจอย
ไปโจโจกันได้
ได้กลับมา
หลายที่เลยแล้วก็จริงๆทั้งปีเลยเราจะมีงานเยอะมาก เราได้ซ้อมกันเยอะมากก็เลยฝากทุกคนติดตามด้วย
มาดูกันเยอะๆนะครับผม
ใช่ปีนี้น่าเป็นปีที่สนุกครับผม ปีสนุกครับ
เพลงหน่อยไหม
เอาฝากเพลงครับผมก็ พวกเราล่าสุดพวกเราได้ปล่อยเพลง I Got the Magic ไปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันนะครับดู เอ็ม วี ด้วยนะครับผม เอ็ม วี สวยมากๆนะฮะก็สามารถดูพวกเรา ATLAS ได้ทาง ATLAS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมก็ครับผมมาสนุกไปกับพวกเราในปีนี้กันนะครับ
ใช่มีเพลงใหม่เยอะ
มีเพลงใหม่
ครับในส่วนของเพลงนั้นเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนละกัน
เออ
เราเราเรา
ครับ
โอเค